วันที่ใจเต็มดวงนะคะ แต่วันนี้พระจันทร์เต็มดวงสวยมากๆเลย ขอบคุณค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมงานค่ะวันคล้ายวันเกิดนะคะของท่านนายกพยาวเนี้ยแก้วนะคะซึ่งท่านเองก็เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะหญิงทิติการอาสยามนะคะเป็นนักร้องลูกทุ่งในเครือ อาร์ เอส จำกัดมหาชนนะคะจะมาร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันไม่ได้เลยนะคะถ้าวันนี้ไม่มีท่านอัยการเต้นะคะแล้วก็ท่านอัยการต๋องนะคะก็ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะวันนี้ค่ะหญิงทิติการอาสยามนะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้มีน้องสาวมาด้วยนะคะอีกสักครู่หนึ่งได้เจอเจอกับเขาแน่นอนนะคะ อาวันนี้อยากฟังเพลงเป็นพิเศษจากหญิงไหมคะ อะไรนะคะโอ้โหแฟนเพลงหญิงนี่ทำไมมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยล่ะเนี่ย แหมที่กันเดอะสตาร์มาที่สาวๆเยอะเชียร์ ที่ของเรานี่มีเด็กแล้วก็ชราเลยอย่างเดียว อะไรนะคะน้ำใต้เข่าเหรอคะ ถูกหลอกให้รักถูกทักว่าเป็นมือที่สามเป็นน้อยเพราะเชื่อถ้อยคำ